สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแจ๋มนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ ในรายวิชาศิลปะในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนนะเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับนะคะเรื่องของสีไม้นะคะ เรามาจะมาดูว่านะสีไม้นะคะ เราสามารถนะระบายสีได้อย่างไร มีเทคนิควิธีการอย่างไรในการระบายสีนะ วันนี้นะคะเราก็ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ สีไม้นะคะก็เป็นสีนะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่านะ ดินสอสีนั่นเองนะคะสีไม้นะคะก็มีลักษณะเป็นแท่งนะคะดินสอนะมักมีขายบรรจุกล่องนะอย่างน้อยนะคะก็มี 12 สีนะคะหรือว่านะคะบางคนนะซื้อกล่องใหญ่อาจจะมีมากกว่านั้นนะคะ มีวิธีการใช้นะคะเหมือนกับดินสอเลยนะสามารถนำมา วาดเส้นนะระบายสีตกแต่งภาพให้สวยงามได้นะ ทีนี้นะคะเรามาดูในเรื่องต่อไปนะคะวิธีการและเทคนิคนะคะในการใช้สีไม้นะ การระบายสีไม้นะคะ เทคนิคแรกเลยนะก็คือการระบายสีไม้แบบเส้น บังคับสีนะเรามาดูว่าการระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสีนะคะ มีวิธีการอย่างไรนะ วิธีนี้นะคะก็เป็นการจับสีไม้นะระบายสีโดยใช้วิธีจับเหมือนกับดินสอเลยนะการระบายสีนะคะก็เริ่มต้นจากการวาดภาพนะด้วยดินสอ สีดำนะหรือว่าสีเมจิกสีดำนะแล้วระบายสีลงในภาพนะเริ่มจากนะเราใช้ดินสอนะคะในการร่างภาพก่อนนะเป็นรูปร่างในการร่างภาพนะ นี่ การ ร่างภาพนะคะก็เป็นการนะเป็นเทคนิควิธีหนึ่งนะเขาเรียกว่า เป็นแบบเส้นบังคับสีเหมือนกันนะโดยที่เราใช้นะสีดำหรือว่าสีเมจิกนะ ขีดขอบนะให้เป็นรูปร่างนั้นนะ จากนั้นเราก็เริ่มลงมือนะในการระบายสีนะโดยใช้เทคนิคต่างๆนะคะไล่อาจไม่ว่าจะเป็นการไล่สีนะหรือเป็นการขมวดเส้นนะนี่ก็คือนะ เทคนิควิธีการระบายสีแบบเส้นบังคับสีนะก็คือการที่เราเริ่มระบายสีไล่สีไปเรื่อยๆต่อไปนะคะเราก็มาดูนะเทคนิควิธีการที่2นะก็คือการระบายสีไม้แบบไล่น้ำหนักนะ การระบายสีไม้แบบไล่น้ำหนักนะคะก็เป็นการระบายสีนะนักเรียนควรระบายสีจากสีอ่อนไปหาสีเข้มนะคือให้เราค่อยๆระบายนะค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมือของเราทีละน้อยนะและฝนเส้นทีๆนะคะอย่ากดมากนะ แล้วก็เพื่อที่จะให้เส้นนะคะมีความละเอียดนะนุ่มนวลนะคะการระบายสีนะคะนักเรียนสังเกตจากรูปภาพตัวอย่างตรงนี้นะคะ เส้นภาพตัวอย่างตรงนี้นะคะ การ ไล่สีนะคะเราสามารถถ้าเรามีสีเดียวนะเราสามารถเริ่มไล่สีนะคะจากสีอ่อนๆนะคะสีอ่อนนะจากตรงนี้นะคะสีอ่อนค่อยๆไล่สีเข้าไปนะคะแต่ถ้าเรามีหลายๆสีนะคะเราก็สามารถไล่ระดับเส้นนะคะโดยการเพิ่มน้ำหนักมือให้มากขึ้นนะเพื่อสีของเราจะเข้มขึ้นนะทีนี้เรามาดูในเทคนิคต่อไปนะคะก็คือการนะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะก่อนที่เราจะไปเทคนิคต่อไปนี่ก็เป็นตัวอย่างนะการระบายสีไม้แบบไล่น้ำหนักนะโดยเริ่มจากนะ ไล่น้ำหนักทีละน้อยๆนะคะ ไปหาเข้มนะนี่ก็คือตัวอย่างการไล่น้ำหนัก สีนะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะการระบายสีไม้แบบการฝนสีไม้นะคะ ก็คือการถ่ายทอดนะรูปร่างรูปทรงนะ สีของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยสีไม้นะ โดยการฝนเป็นเส้นนะคะทั้งการฝนนะให้เป็นเส้นตรงนะการฝนเส้นตัดกันนะการฝนเส้นแบบเฉียง และการฝนเส้นแบบขมวดนะเส้นขมวดนะมีในรูปร่างลักษณะ ดังตัวอย่างของคุณครูนะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเทคนิคนะโดยให้นักเรียนได้ ใช้ทั้ง3เทคนิคนี้นะในการวาดภาพระบายสีเหมือนกันนะ การระบายสีไม้แบบการฝนเส้นนะฝนสีไม้นะโดยการขมวดเส้นนะคะเราก็จะเริ่มนะจากการค่อยๆขมวดเส้นนะ ให้เกิด สีสันนะเส้นนะ สวยงามนะ ทีนี้นะคะเรา ในการวาดภาพระบายสีนะคะการใช้สีเราก็ต้องนะรู้จักวิธีการจัดเก็บรักษาสีให้นะ เรียบร้อยด้วยนะเมื่อใช้สีเสร็จนะก็ควรตรวจดูความเรียบร้อยให้ดีนะถ้าสีไหนนะแท่งไหนหักหรือไม่แหลมนะเราก็นำกบเหลานะคะดินสอนะคะมาเหลาใหม่นะเพื่อให้พร้อมต่อการใช้งานในครั้งต่อไปนะและการนะวิธีการเก็บรักษานะคะก็ควรระวังนะอย่าให้สีไม้ของเรานั้นนะคะ ตกหล่นลงบนพื้นนะเพราะสีไม้นั้นนะคะมีความเปราะและหักง่ายนะเมื่อเหลาสีไม้เสร็จนะก็ควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะตรวจสอบจำนวนสีให้ครบถ้วนนะเพื่อครั้งต่อไปในการใช้งานของเรานะจะได้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นนะคะ การวาดภาพระบายสีนะคะโดยที่เราจะใช้เทคนิคทั้ง 3 เทคนิคที่เราได้เรียนไปนะ เราไปเริ่มวาดรูปกันเลยค่ะ
โอเคนะคะ กิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดภาพธรรมชาติ แล้วก็ระบายสีด้วยเทคนิคแบบต่างๆ ที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้นะคะ โดยที่วันนี้นะคะ คุณครูจะร่างภาพออกมาเป็นภาพธรรมชาตินะคะ เป็นภาพภูเขาต้นไม้นะคะ แล้วก็จะระบายสีโดยใช้ เทคนิคแบบเส้นวนหรือว่าเส้นขมวดนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้กันในวันนี้นะคะ ก็คือดินสอนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับการร่างภาพ อย่างที่2คือยางลบนะคะ เอาไว้ใช้ลบแก้ไขในส่วนที่นักเรียนวาดผิดนะคะ แล้วก็อย่างที่3ไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ เราจะเอาไว้ใช้ในการตีกรอบภาพนะคะ ส่วนคนไหนนะคะที่ทำในใบงาน คุณครูก็ตีกรอบเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถวาดร่างภาพลงไปได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้มาเอาใบงานนะคะ เด็กๆก็วาดลงในสมุดวาดเขียนนะคะ ก็ตีกรอบให้มีความเรียบร้อยสวยงามนะคะ วิธีการตีกรอบนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เอาไม้บรรทัดวางทับแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาดินสอขีดนะคะ ทั้ง4ด้านเลย นี่แล้วก็ขีดให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ก็พยายามจับกดไม้บรรทัดนะคะ ให้ด้านบนด้านล่างนะคะ เท่าๆกัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่างภาพกันนะคะ โดยวันนี้ครูจะวาดออกมาเป็น ภูเขานะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มเติมต้นไม้นะคะ เข้าไป ก็มีกิ่งก้านต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะวาดเป็นต้นไม้แบบง่ายๆนะคะ เป็นรูปทรงแบบง่ายๆเลย เหมือนที่นักเรียนเคยเห็นในการ์ตูนนะคะ จะวาดออกมาเป็นแบบง่ายๆนะคะ ด้านล่างนี้ก็จะใส่เป็นพุ่มไม้สักนิดนึงนะคะ นี่ตกแต่งเพิ่มเติมไปแบบนี้ นะคะ ก็จะเพิ่มเติมเป็นต้นไม้หลายๆต้นหน่อยนะคะ นี่แสดงระยะใกล้ๆได้นะคะ โดยที่สิ่งที่อยู่ไกลๆเนี่ยเราก็จะวาดให้มีขนาดเล็กนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ นี่เราก็จะวาดลงไปนะคะ แบบนี้เลย เติมใบนะคะ โดยใช้รูปทรงแบบง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าใครจะ ไม่วาดออกมาเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ เป็นทรงรีๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะวาดออกมาแบบอื่นก็ได้นะคะ ตามความคิดจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ เราจะเพิ่มเติมเป็นต้นไม้ด้านหลังสักนิดนึงนะคะ เป็นเหมือนกับต้นไม้ที่อยู่ไกลๆนะคะ นี่แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป เป็นต้นไม้ต่างๆนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกความ มุมมองของภาพของเรานะคะ นี่เราก็เพิ่มเติมไป นะคะ ใบแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เป็นพุ่มไม้สักนิดนึงนะคะ ด้านหลังจะเติมเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาสัก2ลูกแล้วกันนะคะ แบบนี้ นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมนะคะ เป็นดวงอาทิตย์แล้วก็เป็นก้อนเมฆ ตกแต่งท้องฟ้านิดนึงนะคะ วาดออกมาเป็นรูปของธรรมชาติง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค ร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดเส้นให้ดูนะคะ เด็กๆจะได้เห็นเส้นอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้เมื่อตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มระบายสีกัน โดยที่เราจะเริ่มระบายสีนะคะ จากสิ่งที่อยู่ด้านหลังสุดก่อนนะคะ โดยที่เราจะระบายพื้นหลังนะคะ ตรงบริเวณท้องฟ้าก่อน เทคนิควิธีการที่คุณครูจะใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นการระบายโดยใช้เป็นเส้นวนนั่นเองนะคะ เส้นวนหรือเส้นขมวดนะคะ ม้วนเป็นวงกลมต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเค วิธีการนะคะ เราก็จะม้วนๆนะคะ กลมๆเป็นเส้นขดแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ นี่แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะค่อยๆม้วนขดต่อไปแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆระบายม้วนขดๆแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะผสมสีส้มเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ ทำให้ท้องฟ้าของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ นี่เราก็จะค่อยๆนะคะขีดเส้นขมวดนะคะเส้นวนๆต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็จะค่อยๆนะคะระบายค่อยๆวนแบบนี้ นี่นะคะเมื่อเราระบายตรงบริเวณที่เป็นท้องฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเพิ่มเติมส่วนที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ดวงอาทิตย์แล้วก็ก้อนเมฆนะคะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มเติมเป็นสีฟ้าตรงก้อนเมฆนะคะ นี่แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มๆเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตรงส่วนไหนที่นักเรียนอยากให้เป็นสีเข้มนะคะเราก็กดนะคะกดสีเพิ่มเติมนะคะเพิ่มน้ำหนักลงไปนะคะหรืออาจจะวนตรงบริเวณที่อยากให้เป็นสีเข้มเนี่ยวนสีหลายๆรอบนะคะสีก็จะเข้มขึ้น นี่แบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มเติมส่วนที่ด้านหน้าขึ้นมานะคะนั่นก็คือภูเขานั่นเองจะใช้เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวเข้มๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะวนสีไปแบบนี้ นี่นะคะก็จะใช้เส้นโขดเส้นม้วนแบบนี้ไปทั้งภาพเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็อาจจะเพิ่มเติมนะคะเป็นสีเข้มๆค่อยๆกดน้ำหนักด้านล่างนะคะก็จะทำให้ภูเขาของเราเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมอีกภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเป็นสีดำนะคะ กดน้ำหนักเพิ่มเติมหรืออาจจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆก็ได้นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเพิ่มเติมน้ำหนักเพิ่มสีเข้าไปนะคะ เราก็จะใช้เส้นวนแบบนี้ทั้งภาพเลย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มเติมตรงส่วนด้านบนนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมส่วนที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือต้นไม้ต่างๆนะคะ เพิ่มเติมต้นไม้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ นี่นะคะ ตรงส่วนของต้นไม้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมลงไป นี่นะคะ ตรงส่วนที่เราอยากจะให้มันเข้มนะคะ เราก็กดน้ำหนักเพิ่มเติมลงไปนะคะ หรือว่าใช้สีเนี่ยวนนะคะ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยหลายๆรอบนะคะ นี่นะคะ เราก็จะระบายวนๆๆๆแบบนี้นะคะ เป็นเส้นขดแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งเป็นเพิ่มเติมนะคะ ขีดขึ้นไปเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีต้นไม้อีกหลายๆต้นนะคะ อยู่บริเวณด้านหลัง นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มใบนะคะ ก็อาจจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเข้มผสมกับเขียวอ่อนนะคะ ก็ได้เหมือนกัน นี่ฝั่งไหนที่เราอยากให้มันเข้มนะคะ เราก็วนหลายๆรอบนะคะ สามารถผสม สีเข้าไปได้นะคะ เช่นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย ตรงส่วนบริเวณที่เป็นใบเนี่ยมันมีสีที่เข้มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมส่วนที่อยู่ในระยะหน้ากันนะคะ นั่นก็คือพุ่มไม้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมเจ้าภูเขาด้านหน้าอย่างนี้ทีหลังนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นสีอื่นๆนะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆผสมสีเข้าไปเพิ่มเติม นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเติมสีนะคะ ตรงส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะเติมสีนะคะ ให้มันดูสดใสขึ้นนิดนึงนะคะ หรือใครนะคะจะใช้สีแบบเหมือนจริงก็ได้นะคะ พื้นดินอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรืออาจจะเป็นสีเขียวมีหญ้าปกคลุมอยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ อนุญาตให้เด็กๆใช้สีตามความคิดจินตนาการของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเพิ่มสีนะคะ ให้มีความเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นสีส้มแดงแบบนี้นะคะ ผสมเข้าไป นี่เราก็จะค่อยๆใส่เป็นเส้นบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำหนัก นะคะ เพิ่มขึ้นไป นี่การที่เราใช้สีหลายๆสีนะคะ ลองทดลองผสมกันดูนะคะ ลองฝึกหาสีที่มีความใกล้เคียงกันในวงจรสีนะคะ ในกล่องสีของเรานะคะแล้วทดลองเอามาระบายผสมกันเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเป็นค่าน้ำหนักของสีนะคะ ทำให้ผลงานของเราเนี่ยมีความสวยงามน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือคนไหนยังไม่ถนัดนะคะ เด็กๆจะใช้1สี2สีนะคะ ตามความ สะดวกของนักเรียนก็ได้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมนะคะ สีของเจ้าภูเขาด้านหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองสลับเป็นสีฟ้านะคะ นี่เราก็จะขีดระบายเป็นขดๆๆๆแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆเพิ่มนะคะ การกดน้ำหนัก เพิ่มสีที่เข้มขึ้นแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำหนักนะคะ เป็นสีน้ำเงินเพิ่มการกดน้ำหนักด้านล่างสุดแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการระบายขดวนๆแบบนี้นะคะ ไปตลอดทั้งภาพเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเทคนิควิธีการระบายแบบเป็นเส้นวนเส้นขดแบบนี้เนี่ย ก็สามารถทำให้ผลงานของเรามีความสวยงามได้เหมือนกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ได้พานักเรียนนะคะการนะคะใช้สีไม้นะคะระบายในการวาดภาพนะโดยใช้วิธีเทคนิคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการระบายสีนะ แบบเส้นบังคับสีนะโดยที่เรานะใช้ดินสอหรือสีเมจิกนะคะขีดวาดให้เป็นรูปร่างนั่นเองนะเทคนิคที่2ก็คือนะคะการไล่น้ำหนักสีนะการไล่น้ำหนักของสีนะคะไม่ว่าเราจะใช้นะคะเทคนิคของสีนะคะไล่จากเริ่มจากสีอ่อนนะคะขมวดเส้นสีอ่อนแล้วเติมนะเติมสีด้วยสีเข้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีนะและการเป็นการไล่ระดับสีนะคะให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะและเทคนิคที่3นะคะก็คือการฝนสีไม้นะ ก็เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกนะคะรูปร่างต่างๆที่นักเรียนได้ทำในวันนี้นะวันนี้นะคะนักเรียนก็จะมีผลงานคนละ1ผลงานนะวันนี้ผลงานนี้นะคะคุณครูให้คะแนนเต็ม10นะถือว่าเป็นการเก็บคะแนนไปเลยนะคะ วันนี้นะคะถ้าคนไหนที่ทำเสร็จแล้วตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ใต้ภาพนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะเก็บเอาผลงานของนักเรียนนะคะเพื่อนำมาเก็บคะแนนให้คะแนนกับนักเรียนนะคะวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย